สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน จิตสะกดแค้น เมื่อชยุทธจำได้แล้วว่าพ่อของสลาตายยังไง และเหตุผลที่กุณลีต้องฆ่าพ่อของสลาก็เพราะว่าพ่อของสลานั้นได้แอบไปเห็นกุณลีเป็นชู้กับชวดลทำให้กุณลีต้องรีบจัดการกับชัยพ่อของสลาให้ตายไปเร็วที่สุด สลากลับเข้ามาที่บ้านของกุณลีกุณลีน่ะมั่นใจว่าตอนนี้สลาไม่มีอะไรที่จะทำอะไรเธอได้แล้วกุณลีจึงบอกไปว่าครั้งนี้ฉันจะฆ่าแกฉันจะไม่พลาดอีกละแกตายชัวร์ สลาที่ได้ยินก็ยิ้มในใจเพราะว่าเธอเพิ่งไปรู้ความลับที่ชั่วร้ายของกุณลีมาเธอจึงบอกไปว่าฉันเองก็จะไม่หยุดจนกว่าจะเห็นคุณและครอบครัวย่อยยับไปตรงหน้า กุณลีจึงบอกไปว่าดูมั่นใจจังเลยนะว่าแกจะทำอะไรฉันได้เตรียมตัวตายไปอยู่กับพ่อกับแม่แกได้เลย สลาที่ได้ฟังก็แกล้งทำหน้าเจ็บปวดใจเพื่อให้กุณลีนั้นตายใจไม่ระแวงว่าเธอมีแผนตลบหลังอยู่ จากนั้นสลาก็ดำเนินตามแผนด้วยการเข้าไปคุยกับนันโดยบอกไปว่าพี่นันคงรู้แล้วใช่ไหมคะว่าฉันเป็นใครฉันขอบคุณพี่นันนะคะที่ช่วยฉันไว้ในวัยเด็กและก็ต้องขอโทษพี่นันด้วยที่ไม่ได้บอกว่าฉันเป็นใครกันแน่ นันที่ได้ฟังเธอก็คิดว่าสลาไม่หวังดีกับครอบครัวของเธอเหมือนเดิมอีกแล้วสลาเข้ามาเพื่อหวังแก้แค้นทำลายครอบครัวของเธอที่ทำให้พ่อและแม่ของสลาต้องตายไป สลาจึงบอกไปว่าจริงๆแล้วสลาหวังดีกับพี่นันนะคะพี่นันเป็นคนดีกว่าคนอื่นสลาไม่อยากให้พี่นันถูกหลอกนันที่ได้ฟังจึงย้อนถามไปว่าถูกหลอกเรื่องอะไรของเธอสลาจึงบอกไปว่าก็เรื่องสามีพี่ยังไงล่ะวันพรุ่งนี้ไปที่ห้องหนึ่งศูนย์สองสามค่ะฉันจะพิสูจน์ให้พี่เห็นว่าสามีพี่ไม่ได้ซื่อสัตย์กับพี่ สลายื่นคีย์การ์ดที่ระบุเลขห้องเอาไว้ด้วยมันเป็นโรงแรมที่ชวดลกับกุณลีแอบไปลักลอบเล่นชู้กันนันที่ได้ฟังก็ยังไม่ค่อยเชื่อสักเท่าไหร่นักแต่ก็จะลองไปดูตามที่สลาบอก ส่วนพาทีก็ได้รับคีย์การ์ดมาจากสลาเช่นกันพาทีจึงเปิดซองใส่คีย์การ์ดดูจนเห็นเป็นเบอร์ห้องหนึ่งศูนย์สองสี่พาทีก็คิดว่าจะลองไปดูต้องมีเรื่องสนุกสนุกแน่ สลาที่ต้องการเดินหน้าลุยเรื่องนี้ต่อไปหนทางข้างหน้าอาจจะเต็มไปด้วยอันตรายมากมายสลาจึงเข้าไปหาคามที่บ้านบอกไปว่าฉันไม่อยากให้คุณต้องมาเสี่ยงกับเรื่องนี้คุณเลิกยุ่งกับเรื่องนี้เถอะค่ะสิ่งที่ฉันทำมันเป็นสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกับคุณมานานมากแล้วคามที่ได้ฟังจึงบอกไปว่าถึงมันจะเป็นสิ่งที่อยู่ตรงข้ามแต่ผมก็จะกระโดดไปอยู่ข้างเดียวกับคุณเพราะข้างที่ผมอยู่นั้นมันผิดแต่ข้างที่คุณอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นคุณอย่าห้ามผมเลยนะ สลาที่ได้ฟังก็ซึ้งใจน้ำตาคลอที่คามพร้อมที่จะช่วยเหลือเธอทุกอย่างแม้ว่ามันจะอันตรายมากก็ตาม เมื่อนันและพาทีไปที่โรงแรมตามที่สลาบอกพาทีเปิดเข้าไปในห้องหนึ่งศูนย์สองสี่ก็พบว่ากุณลีกำลังนอนกอดอยู่กับชวดลบนเตียงพาทีทำทีโวยวายเสียงดังจนนันที่อยู่ในห้องข้างๆรีบวิ่งเข้ามาดูนันจึงได้รู้แล้วว่าชวดลนอกใจเธอไปเป็นชู้กับกุณลีอย่างที่สลาบอกเอาไว้ ส่วนพาทีก็คิดว่าซิดนีย์กับโซอาจจะไม่ใช่ลูกของเขาก็เป็นได้ เมื่อทุกคนกลับมาที่บ้านสลาพยายามจะแฉเรื่องของชวดลให้กับจิลาได้รับรู้แต่จิลากลับคิดว่าสลาจัดฉากที่พูดมาแบบนี้เพื่อหวังจะให้ครอบครัวเธอแตกแยกกันจิลาจึงชักปืนขึ้นมาจ่อไปที่หน้าของสลาแทนกุณลีก็อธิบายให้จิลาฟังไปว่าที่หนูอยู่กับชวดลในห้องกันสองคนเพื่อหารือเรื่องคดีเมื่อสิบเก้าปีก่อนว่าจะจัดการกับมันยังไงดีพาทีกับนันเข้าใจพวกเราผิดเพราะนางสลาคนเดียวนันจึงถามไปว่าถ้าหารือกันแล้วทำไมไม่ใส่เสื้อผ้ากุณลีจึงบอกไปว่าก็นางสลาสะกดจิตพวกเราพวกเราจึงอยู่ในสภาพนั้นอย่างที่เห็นยังไงล่ะสลาที่ได้ฟังก็อึ้งไปที่กุณลีหาข้ออ้างได้อย่างจิตวิปริตถึงเพียงนี้ แต่สลาก็ยิ้มในใจเพราะว่าสลามีกล้องวงจรปิดที่อยู่ในห้องนอนเอาไว้จัดการกับกุณลีเรียบร้อยแล้ว จิลายอมให้สลาอยู่ในบ้านหลังนี้ต่อไปก่อนเพื่อให้กุณลีจัดการส่งสลาไปอยู่กับพ่อและแม่อย่างเงียบๆเมื่อกุณลีเดินมาเยาะเย้ยสลาที่คิดจะเปิดโปงความลับของเธอกับชวดลไม่สำเร็จกุณลีจึงเข้าไปทำร้ายสลาสลาเองก็ตบกลับคืนบ้างแต่กุณลีกลับชอบไม่รู้สึกเจ็บปวดสักนิดมองว่ามันน่าสนุกดีนะเดี๋ยวคงมีเรื่องให้สลาต้องทำอีกเยอะ เมื่อสลากำลังนอนแช่อยู่ในอ่างกุณลีก็แอบย่องเข้าไปในห้องน้ำและคิดจะทำอะไรบางอย่างกับเธอเมื่อเห็นสลานอนอยู่ในอ่างกุณลีจึงใช้จังหวะนี้เข้าไปถึงผมของสลาและจับหัวกดน้ำสลาพยายามดิ้นและจับมือกุณลีกระชากกุณลีลงมาในอ่างด้วยและจับกุณลีกดน้ำบ้างกุณลีหัวเราะชอบใจบอกสลาไปว่าทำได้แค่นี้เองเหรอแกไม่มีทางฆ่าฉันได้หรอกแต่ฉันมีโอกาสฆ่าแกได้ทุกเมื่อ ต่อมาเมื่อสลาที่ต้องการหลักฐานเพิ่มเติมจึงติดกล้องและทำให้กุณลียอมปิดปากพูดความจริงออกมาทั้งหมดโดยสลาเข้าไปจัดการสะกดจิตกุณลีอีกครั้งกุณลีทำทีหลอกให้สลาตายใจเล่นตามน้ำสลาตรงเข้าไปบีบคอกุณลีเพื่อเค้นถามความจริงเรื่องเหตุการณ์ในอดีตของเธอแต่คอกย้อนถามไปว่ามึงทำอะไรกับเด็กพวกนั้นมึงทำแบบนั้นทำไม มึงพูดออกมา กุณลีที่ได้ฟังเธอก็หัวเราะด้วยความสะใจและไม่ยอมให้สลาสะกดจิตได้ง่ายๆเหมือนกับครั้งก่อนอีกแล้วทำให้สลายิ่งเจ็บแค้นเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถเอาความลับมาจากกุณลีได้ แต่แล้วเหตุการณ์กลับยิ่งเลวร้ายยิ่งขึ้นกว่าเดิมเมื่อกุณลีใช้จุดอ่อนเล่นงานสลาจนบาดเจ็บถึงขั้นเลือดออกเต็มใบหน้าเต็มไปหมดสลากรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัวจนเพลงต้องรีบเข้ามาช่วยระงับสติอารมณ์ของสลาที่กำลังสติแตกราวกับคนเป็นบ้าเพลงพยายามปลอบใจสลาเพื่อนรักที่กำลังโดนทำร้ายจิตใจอย่างรุนแรงเพื่อเรียกสติให้กลับคืนมา แล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปต้องรอติดตามนะครับหากคลิปนี้ผิดพลาดอะไรไปผมต้องขออภัยด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ